ปีนี้เหรอคะคิดว่าสองคนนั้นหวานกว่านะ
เออ
เออพี่แบร์กับย่า
เออ
หวานแบบ
ทำไมมันเหม็นเหม็น
อืมมันเหม็น
หวานจนเลี่ยนเลยเหรอ
อืมพี่ว่าไงอ่ะ
มันมันเห็นภาพแฟลช <laughs> มันเห็นภาพแฟลช
<laughs> มันทะลุออกมาเลยอ่ะ
ไม่เราเห็นภาพ flashback ตัวเองไหมว่าเออก่อนที่เราจะแต่งอาจจะเป็นแบบนี้เหมือนกันก็ได้
หรอคิดเป็นอย่างนั้นหรอคิดว่าคิดไม่
เออ เราไม่ขนาดเขาเหรอ
<laughs> ไม่น่าขนาดนี้ค่ะ
หรอ
ก็ตอนนี้คือพูดแต่เรื่องแต่งงานแล้วก็แล้วก็บอกว่าอยากแต่งงานพรุ่งนี้เลย
อ่า
ย่านะย่าอะ <laughs> อยากแต่งงานพรุ่งนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็
เรา
ค่อยๆเคลียร์งานก่อน
เออ
<laughs> แล้วก็ค่อยๆ plan ไปเพราะเดี๋ยว มันต้องแบบ book หลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อยู่ตรงนี้แล้วก็พร้อม
เออ
support เพื่อนตลอดอยู่แล้วค่ะ ก็มีช่วงค่ะ แต่วันยังไม่ได้แบบเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างนั้นนะคะอืม
เออ เออเขามี request ไหมว่าเออแบบเพื่อนเจ้าสาวต้องมีโชว์นะหรือว่าอะไรยังไง
น่าจะโชว์กันไม่ไหวอะนะคะ
<laughs> เพราะอะไรคะ
ใส่ข้อเหรอ
เพราะว่าเพื่อนย่าก็คือที่มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวน่าจะท้องไปสามคนแล้ว
อ๋อ
เออ ก็ไม่มีแล้ว
ก็เหลือเอาคนไม่ท้องมาโชว์ไง
นี่ไงคนไม่ท้องไง
โชว์อะไรอ่ะก่อน โชว์อะไรก่อน โชว์
เต้นเต้นอะไรวับ
<laughs> โชว์ตลกเหรอ่ะ ให้เขาสองคนโชว์ดีกว่า
อ่า
คิดว่าพี่แบร์เขาอยากโชว์มาก
เออเออ
คิดว่าพี่แบร์น่าจะจัด <laughs> เขาเปิดแน่นอนถอดเสื้อ <laughs> รู้เลยว่าต้องถอดเสื้อแน่นอน
แล้วเราแล้วเรามีหน้า